ดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ครูเสริมให้เรื่องคำประสมนะคะทำไมเราถึงต้องเรียนคำผสม เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่าคำผสมเป็นยังไงนะคะ คำประสมนะคะ เป็นการสร้างคำชนิดหนึ่ง โดยนำคำมูลสองคำขึ้นไปมาผสมกัน ทำให้เกิดคำใหม่ มีความหมายใหม่ หรือความหมายคล้ายคำเดิมนะคะคำมูลก็คือคำไทยนี่แหละค่ะคำภาษาไทยเราเรียกว่าคำมูลหรือคำโดดนะคะ และเรียนต้องรู้จักด้วยนะนะคะ แล้วก็เอาคำโดดหรือคำมูลแหละมานะคะทำให้เกิดคำใหม่ เพราะว่าภาษาไทยของเราเนี่ยมีใช้เยอะมาก เพราะฉะนั้นคำที่เรามีอยู่น้อยๆเนี่ยมันไม่พอ ก็เลยต้องหาคำมาผสมกันนะคะคำที่มาผสมกันแล้วก็เกิดความหมายใหม่ เกิดคำใหม่เราเรียกว่าคำประสมนะคะ อ่ะนักเรียนดูนะคะ คำว่าท้องรู้จักท้องไหมคะเออท้องเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของเราก็ได้นะคะ ท้องเป็นคำมูล เป็นคำไทย ฟ้านะคะ รู้จักฟ้าใช่ไหมคะ เราเอาคำว่าท้องกับฟ้ามารวมกันเป็นคำว่าท้องฟ้า เห็นไหมคะ เกิดความหมายใหม่และเป็นคำใหม่นะคะ อันนี้เราเรียกว่าคำประสม อ่ะตัวอย่างต่อไปนะคะ เข็มนั่นเลยรู้จักคำว่าเข็มไหมคะ แหลมๆที่จิ้มเรานะคะ กับคำว่าขัด ถูนะคะ เอาเข็มกับขัดมารวมกันเป็นคำว่าเข็มขัด เห็นไหมคะ เป็นคำผสมนะ เกิดเป็นคำใหม่นะ ความหมายใหม่ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ แม่รู้จักแม่ใช่ไหมคะ เออ รู้จักแม่ บ้านรู้จักใช่ไหมคะพอครูพูดบ้านรู้ใช่ไหมคะ ครูเอาคำว่าแม่กับคำว่าบ้านมาผสมกัน เกิดเป็นคำใหม่ว่าแม่บ้านนักเรียนรู้จักแม่บ้านใช่ไหมคะ คือคนที่มาดูแลบ้านทำความสะอาดบ้านให้เรา อาจจะไม่ใช่คุณแม่ก็ได้นะคะ เออ นะคะคำว่าท้องฟ้า เข็มขัด แม่บ้านนะคะ เป็นคำประสมนะคะ เพราะเกิดเป็นคำใหม่และก็มีความหมายใหม่ด้วย รู้จักหรือยังคะ อ่ะ ทีนี้มาดูว่า เรามีคำผสมเนี่ย เราจะสร้างคำผสมมาใช้ได้อย่างไรนะคะ ก็บอกว่าในภาษาไทยจะมีคำมากมายเลย ที่นำไปใช้ในการเขียนคำแล้วก็แต่งประโยคนะคะ จึงมีการนำคำมาผสมกันให้เกิดคำใหม่ โดยมีการสร้างคำลำนี้นะคะ เราต้องสร้างคำผสมขึ้นมาเพราะว่า ให้มีคำใช้เยอะๆขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคำภาษาไทยนะคะ อ่ะข้อหนึ่งเลยนะคะ เอาคำไทยผสมกับคำไทย นะคะ เอาคำมูลภาษาไทยผสมกับคำมูลภาษาไทยนะคะครูยกตัวอย่างให้ดู เช่นคำว่าไฟ รู้จักใช่ไหมคะ พูดถึงไฟปุ๊บนี่มันร้อนเลยนะคะ กับฟ้า เอาคำว่าไฟกับฟ้ามารวมกันเป็นคำว่าไฟฟ้า นะคะ เห็นไหมคะ เกิดเป็นคำใหม่นะ อ่ะคำที่สองคำว่าลูกนะคะกับคำว่าโป่ง เอาคำว่าลูกกับโป่งมารวมกันเป็นคำว่าลูกโป่ง ใครไม่รู้จักลูกโป่งบ้างนะคะ เป็นคำใหม่เห็นไหมคะ ผีรู้จักผีไหมเออพอพูดผีปุ๊บกลัวกันเลยนะคะ เอาคำว่าเสื้อรู้จักเสื้อไหมคะ เอาผีกับเสื้อมารวมกันเป็นคำว่าผีเสื้อเห็นไหมคะ เป็นคำใหม่ความหมายก็ใหม่ด้วยนะ อ่ะต่อไปนะคะครูเอาคำว่าเรือ กับคำว่ารบ มาผสมกันเป็นคำว่าเรือรบ ไม้รู้จักไม้ใช่ไหมคะ เท้ารู้จักเท้าไหมคะ เป็นอวัยวะของเราส่วนหนึ่งที่ใช้ในการเดิน เอาไม้กับเท้ามารวมกันเป็นคำว่าไม้เท้าเห็นไหมคะ เป็นคำใหม่แล้วก็ความหมายใหม่นะคะ มีคำว่าไข่รู้จักไข่ใช่ไหมคะอ่ามีคำว่าดาวพอพูดถึงดาวปุ๊บเรารู้ว่ามันต้องอยู่ท้องฟ้าใช่ไหมคะแต่ครูเอาคำว่าไข่มาผสมคำว่าดาวเป็นคำว่าไข่ดาวไม่ได้อยู่บนท้องฟ้าแล้วนะคะอยู่ในจานข้าวเราเห็นไหมคะอันนี้ไฟฟ้าลูกโป่งผีเสื้อเรือรบไม้เท้าไข่ดาวเป็นคำผสมนะคะซึ่งเกิดจากเอาคำไทยผสมกับคำไทยนะคะนี่คือการสร้างคำผสมชนิดที่หนึ่งนะคะดูออกใช่ไหมคะเอาคำไทยกับคำไทยผสมกัน อ่ะต่อไปนะคะชนิดที่สองนะคะเอาคำไทยผสมกับคำต่างประเทศไหมคะเอาคำไทยผสมกับคำต่างประเทศเรายืมเข้ามาใช้นะคำต่างประเทศดูนะคะว่าเป็นยังไง อ่ะครูมีคำว่าแม่เห็นไหมคะคำว่าแม่ กับเอาคำว่าพิมพ์ เอามารวมกันเป็นคำว่าแม่พิมพ์คำว่าพิมพ์คำที่มีตัวการันนี้ไม่ใช่คำไทยนะคะเป็นคำมาจากต่างประเทศเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันว่า เอามาจากไหนนะคะอ่ะแม่บวกพิมพ์เป็นคำว่าแม่พิมพ์รู้จักแม่พิมพ์ไหมคะเออแม่พิมพ์มีสองแบบนะแม่พิมพ์ที่หมายถึง ครูก็ได้ หรือแม่พิมพ์ที่เป็นเอ่ออะไรคะรูปแบบในการปั๊มการพิมพ์หนังสือการทำหนังสือพิมพ์เขาก็เรียกว่าแม่พิมพ์เหมือนกันนะคะ อ่ะคำที่สองนะคะมีคำว่าน้ำกับคำว่ามนนะคะมารวมกันเป็นคำว่าน้ำมนต์รู้จักน้ำมนต์ไหมคะเออไปวัดพอพระท่านให้พรเสร็จแล้วท่านก็ปะพรมน้ำมนต์ให้เราเห็นไหมคะน้ำเป็นคำไทยแต่คำว่ามนต์เป็นคำต่างประเทศเอามาผสมกันนะคะเป็นคำว่าน้ำมนต์ หุ่น รู้จักหุ่นใช่ไหมคะกับคำว่ายนต์เห็นไหมคะมารวมกันเป็นคำว่าหุ่นยนต์รู้จักหุ่นยนต์ไหมคะเออนักเรียนทุกคนรู้จักเนาะยิ่งเด็กผู้ชายต้องรู้จักหุ่นยนต์นะคะ ลมนะคะบวกคำว่าพิษ ลมพิษนะคะเป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ หน้า นะคะรู้จักหน้าใช่ไหมคะใบหน้าของเราหรือว่าข้างหน้ากับคำว่ายักษ์มารวมกันเป็นคำว่าหน้ายักษ์คือหน้าที่ทำหน้าหงิกหงิกงองอดุร้ายนะคะเราเรียกว่าหน้ายักษ์นะคะ ต่อไปนะคะมีคำว่าคำแล้วก็มีคำว่าขวัญนะคะมารวมกันเป็นคำว่าคำขวัญนะคะเพราะฉะนั้นแม่พิมพ์น้ำมนต์หุ่นยนต์ลมพิษ หน้ายักษ์คำขวัญนะคะเป็นคำผสมที่เกิดจากคำไทยผสมกับคำต่างประเทศนะคะนี่คือคำผสมชนิดที่สองนะคะ ชนิดที่สามนะคะคำผสมชนิดที่สามเกิดจากสร้างเลียนแบบคำสมาสผสมกับคำไทยนะคะ นักเรียนไปเรียนในชั้นสูงๆในชั้นม หนึ่งนะคะนักเรียนจะรู้ว่าคำสมาสเป็นอย่างไรนะคะคำสมาสก็คือเอาคำศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตมาต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็สร้างเลียนแบบคำสมาสนะคะเอามาผสมกับคำไทยเป็นคำผสมชนิดหนึ่งนะคะเอาดูตัวอย่างนะคะ อ่ะคำว่าทุน ทุนนะคะกับคำว่าทรัพย์ เวลาเราเป็นผสมคำแล้วเป็นคำว่าทุนทรัพย์เราต้องอ่านว่าทุนทรัพย์นะคะอ่านทุนทรัพย์เป็นหลักของคำสมาสนะคะเมื่ออาศัพท์มาต่อกันแล้วเวลาอ่านต้องมีออกเสียงเอื้อนต่อกันด้วยนะคะ คำที่สองนะคะมีคำว่าผลรู้จักผลใช่ไหมคะ ไม้รู้จักคำว่าไม้ใช่ไหมคะเอาผลกับไม้มารวมกันเราอ่านว่าผลละไม้เห็นไหมคะนี่คือเลียนแบบคำสมาสนะคะต้องมีการอ่านออกเสียงเอื้อนคำที่หนึ่งคำที่สองด้วยนะคะเราไม่อ่านว่าผลไม้แล้วอ่านว่าผลไม้นะคะ คำที่สามนะคะมีคำว่ากิจนะคะกับคำว่าการครูเอากิจกับการมาผสมกันเป็นคำว่ากิจการเห็นไหมคะเราอ่านว่ากิจการนะคะคืองานที่ต้องทำนะคะ ต่อไปนะคะคำว่ามิตรรู้จักมิตรใช่ไหมคะมิตรก็คือเพื่อนนะคะมิตรบวกคำว่าภาพเป็นคำว่ามิตรภาพเราต้องอ่านว่ามิตรภาพนะคะเราไม่อ่านว่ามิตรภาพนะ ต่อไปนะคะ คำว่าสุข กับคำว่าภาพเอามาผสมกันแล้วเป็นคำใหม่ อ่านว่าสุขภาพนะคะไม่อ่านว่าสุขภาพนะ ต่อไปนะคะคำว่าคุณ รู้จักใช่ไหมคะกับคำว่าวุฒิอ่านวุฒิก็ได้นะคะในนี้ครูอ่านว่าวุฒินะคะเอาคุณบวกกับคำว่าวุฒิเป็นคำว่า คุณวุฒินะคะอันนี้เป็นคำผสมนะคะทุนทรัพย์ผลไม้กิจการมิตรภาพสุขภาพคุณวุฒินะคะอันนี้เป็นคำผสมที่เกิดจากการเลียนแบบคำสมาสนะคะ เรามาสังเกตคำผสมจะรู้ได้อย่างไรว่านี่คือคำผสมนะคะนักเรียนต้องฝึกสังเกตให้เป็นนะคะไม่ใช่ทุกคำที่มาผสมกันแล้วจะเป็นคำผสมทั้งหมดนะคะอ่ะดูนะคะมีหลักยังไงบ้างในการสังเกตคำผสม ข้อหนึ่งเลยนะคะคำผสมเมื่อผสมแล้วเกิดความหมายใหม่ แต่ก็ยังมีเค้าความหมายเดิมนะคะต้องเกิดความหมายใหม่นะคะแต่ยังมีเค้าความหมายเดิมบ้างนะคะ อ่ะเช่น ครูให้มาคำว่าเตากับคำว่ารีด รีดคือทำให้เรียบทำให้แบนใช่ไหมคะครูเอาคำว่าเตากับรีดมาผสมกันเป็นคำว่าเตารีดรู้จักไหมคะคือสิ่งที่เราใช้ในการรีดผ้าทำให้มันเรียบเห็นไหมคะเกิดความหมายใหม่เห็นไหมคะเตารีดนะคะ อ่ะ มือรู้จักมือไหมคะเออกับคำว่าใหม่ ครูเอาคำว่ามือคำว่าใหม่มาผสมกันเป็นคำว่ามือใหม่นะคะมือใหม่ก็คือเพิ่งเริ่มจะทำนะคะนักเรียนอาจจะเคยเห็นคำว่ามือใหม่เขาก็ติดไว้ที่รถนะคะบางคนนี่เพิ่งจะขับรถเป็นเขาติดว่ามือใหม่หัดขับเห็นไหมคะหมายความว่าเพิ่งจะขับรถเป็นนะคะเราเรียกว่ามือใหม่เห็นไหมคะนี่คือเกิดความหมายใหม่แต่ก็ยังมีเค้าความหมายเดิมนะคะ ข้อสอง ผสมแล้วเกิดความหมายใหม่แต่ไม่มีเค้าความหมายเดิม เกิดความหมายใหม่นะคะแต่ไม่มีเค้าเลยนะคะ อ่ะมาดูนะคะ คำว่า ราดกับคำว่าหน้า นะคะ ผสมกันเป็นคำว่าราดหน้า นักเรียนรู้จักใช่ไหมคะเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่มีเส้นนะคะแล้วก็มีหน้านะคะมีผักมีหมูแล้วก็มีน้ำเป็นแป้งแป้งผสมกันแล้วก็ราดไปบนเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวอันนั้นเราเรียกว่าราดหน้าซึ่งเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะคะไม่มีเค้าเดิมเลยนะคะ อ่ะคำที่สองคำว่าดาวกับคำว่าเทียมนะคะเป็นคำใหม่ว่าดาวเทียมเห็นไหมคะที่นักวิทยาศาสตร์เขาสร้างขึ้นมานะคะเป็นดาวเทียมไปโคจรเพื่อจะหาข้อมูลต่างๆนะคะ ข้อสามนะคะมักขึ้นต้นด้วยคำว่าการ ความ เครื่อง ชาว ผู้ ช่างนะคะถ้าขึ้นต้นด้วยคำเหล่านี้มันจะเป็นคำผสมนะคะมีเยอะเลยนะคะ อ่ะครูให้ตัวอย่างเช่นคำว่าการบวกเรียนเป็นการเรียนเห็นไหมคะการเรียนการสอนการบ้านเยอะแยะเลยนะคะเป็นคำผสมหมดนะคะ คำว่าความเช่นความคิด ความรู้นะคะ คำว่าเครื่องเช่นเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นคำผสมหมดเลยนะคะ คำว่าชาวนะคะ ชาวนา ชาวไร่นะคะชาวนาก็คือผู้ที่ทำอาชีพปลูกข้าวเราเรียกว่าชาวนานะคะ ผู้ที่มีอาชีพในการปลูกพืชยืนต้นนะคะเราก็เรียกว่าชาวไร่นะคะ ผู้ นะคะผู้ร้ายนะคะผู้หมายถึงคนคนที่คิดไม่ดีคิดชั่วเราก็เรียกว่าผู้ร้ายนะคะผู้ร้ายผู้ดีนะคะ คำว่าช่างเห็นไหมคะคำว่าช่างบวกกับไฟเป็นช่างไฟหมายถึงผู้ที่ชำนาญในการเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะเพราะฉะนั้นคำพวกนี้ก็เป็นคำผสมด้วยเช่นกันนะคะ อ้าวนักเรียนคะ ครูบอกแล้วว่าคำผสมมันต้องเกิดเป็นคำใหม่แล้วก็มีความหมายใหม่นะคะบางคำก็อาจจะมีเขาคำเดิมนะคะทีนี้มาดูว่าถ้าคำนั้นไม่เกิดความหมายใหม่ เราก็ไม่จัดว่าเป็นคำผสมนะคะแต่มันจะคล้ายคำผสมนะคะะมาดูตัวอย่างนะ อ่ะครูให้คำว่าหางบวกคำว่าเสือนะคะมันก็จะเป็นคำว่าหางเสือแต่ถ้าหางเสือตัวนั้นหมายถึงหางของเสือ นะคะนักเรียนว่าใช่คำผสมไหมเออ นะคะดูนะดูดีๆนะ ลูกบวกคำว่านกเป็นคำว่าลูกนกแต่ถ้าครูหมายถึงลูกของนก ในภาพเห็นไหมคะนักเรียนว่าใช่คำผสมไหม ต่อไปนะคะคำว่ารังบวกคำว่าผึ้งหมายถึงรังของผึ้งที่อยู่ของผึ้งแบบในรูปภาพ นักเรียนว่าใช่ไหม นะคะ อ่ะมาดู ถ้าหางเสือที่แปลว่าหางของเสือไม่ใช่คำผสมนะคะแต่ถ้าหางเสือหมายถึงส่วนประกอบของเรือหางยาวนะคะที่ว่ามีหางไปข้างหลังแล้วก็ใช้สำหรับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นั่นคือหางเสือเรืออันนั้นเป็นคำผสมนะคะแต่ถ้าแปลว่าหางของเสือไม่ใช่คำผสมนะคะ อ่ะลูกนก ลูกนกถ้าแปลว่าลูกของนกไม่ใช่คำผสมนะคะแต่ถ้าครูใส่ว่าลูกบวกน้ำเป็นลูกน้ำเป็นคำผสมเพราะลูกน้ำหมายถึงลูกของยุงตอนเล็กๆนะคะอันนั้นใช่คำผสมนะคะ ต่อไปรังผึ้ง ถ้าหมายถึงรังของผึ้งอย่างในรูปภาพอันนี้ไม่ใช่คำผสมแต่ถ้ารังบวกผึ้งเป็นรังผึ้งที่หมายถึงส่วนประกอบของเตาอั้งโล่เตาถ่านนะคะซึ่งเขาจะใส่ลงไปในเตา เพื่อรองก้อนถ่านหรือก้อนฟืนนะคะพอลุกไหม้แล้วมันก็ รัง ส่วนนั้นมันจะมีรูๆนะคะเพื่อให้ขี้เถ้ามันหล่นลงไปได้นะคะเราเรียกว่ารังผึ้งถ้าอย่างนั้นจึงจะเป็นคำผสมนะคะ เอานะคะนักเรียนต้องฝึกสังเกตให้ได้ว่าคำนั้นเป็นคำผสมหรือไม่นะคะนักเรียนก็กลับไปทบทวนในคลิปด้วยนะคะหวังว่านักเรียนคงจะสังเกตเป็นนะคะครูบอกแล้วว่าถ้ามันไม่ได้เกิดความหมายใหม่นะคะ มันอาจจะไม่ใช่คำผสมนะคะนักเรียนต้องดูให้เป็นนะคะวันนี้ครูก็ขอสวัสดีนะคะสังเกตให้เป็นนะ